بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ เราต้อง ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัวผมและตัวท่านเนี่ยต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ในทุกสภาพทุกอิริยาบถในสถานที่ที่อนุญาตให้กล่าวได้นะครับก็คือที่ไม่อนุญาตก็คือเช่นในห้องน้ำเนี่ยมันไปกล่าวไม่ได้ต้องออกมาก่อนนะครับ วันนี้ชีวิตของเราอัลฮัมดุลิลลาห์ละ เรารู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้ เข้าใจในเรื่องของอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราจะไปเริ่มกับการที่จะสู่การปฏิบัติเนี่ย ที่จะทำให้ อะกีดะห์ การยึดมั่นอีหม่านของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง ข้อแรก ที่จะทำให้อะกีดะห์หรือว่าการยึดมั่นของเรานั้นครบถ้วนกระบวนการของเงื่อนไขที่จะทำให้ซอก็คือใช้ได้ของอะกีดะห์ก็คือประการที่หนึ่งก็คือต้องมีการอะไรครับอัลมุตาบะห์ มุตาบะห์ก็คือต้องมีการไปสอดคล้องก็คือต้องตามแบบอย่างที่ปรากฏในอัลกุรอานและก็ปรากฏในแบบอย่างของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะคิดเองเออเองไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ที่บอกว่าเรื่องของศรัทธาเนี่ย เราก็บอกว่าเราเป็นมุสลิม เราก็เข้าใจและเรารู้อยู่แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้าง รุกลอีหม่านข้อที่หนึ่งเราก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าอัลอีมานุบิลละห์ ก็คือเราต้องอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อจะอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ต้องอีหม่านตามที่ปรากฏในกุรอาน และก็ปรากฏในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะมาคิด ออกขวาออกซ้ายแล้วก็อ้อมได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องไปอะไรครับไปคิด ให้มากมายขนาดนั้น เช่นวันนี้ถ้าบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลิกิยามิดดีน เอาแค่นี้ก่อนมาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงตัดสินเรานะในวันพิพากษาในวันกิยามัตเนี่ย ถ้าเราคิดว่าอัลลอฮ์เป็นวันที่อัลลอฮ์จะพิพากษาเราเราก็ไม่ต้องไปฟังใครแล้วที่บอกว่าเองต้องเอาตังใส่ไปขณะที่เองถูกฝังด้วยนะเผื่อจะไปให้กับมาลาอิกัตถ้ามีคนคิดแบบนี้นะวัลยาซุบิลลาห์นะ มันไม่ใช่ เรามันจบแล้วโลกนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้ปฏิบัติโลกหน้าก็คือเรื่องอามันของเราล้วนๆที่จะไปเป็นตัวยืนยันว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนณจุดไหน นี่คือสิ่งที่บอกว่า เราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราต้องมีอะไรครับให้การอะกีดะห์การยึดมั่นของเราเนี่ยสอดคล้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาอัลลอฮฺกล่าวไว้ในกุรอาน อะลัสตุบิร็อบบิกุมอัลลอฮฺถามพวกท่านว่า ข้าพเจ้ามิใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือก็รู้บะแลดวงวิญญาณกล่าวตอบหมดแล้วว่าหาไม่ได้ก็คือใช่ ดวงวิญญาณก่อนที่จะมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้เนี่ยกล่าวตอบยืนยันด้วยกันทั้งหมดว่าอัลลอฮ์คือใครอัลลอฮ์คือพระเจ้าของพวกเรา อ่ะแล้วคำถามต่อแล้วก็มาอยู่ในโลกดุนยาทำไมคนนั้นไปทางขวาไปทางซ้ายคนนั้น เป็นมุสลิมคนนั้นไม่ใช่มุสลิมล่ะ เราก็บอกว่าอ่ะงั้นเราไม่คุยว่าใครเป็นมุสลิมไม่เป็นมุสลิมแต่วันนี้เรามาฟังคำสอนคำแนะนำแล้วเนี่ยแล้วสติปัญญาเนี่ยเราจะรับไหมล่ะ ผมยกตัวอย่างว่าเวลาจะชี้นำอะไรใครเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าทุกคนต้องตามเราทั้งหมดนะ เช่น วันนี้เราจะเดินทางผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่าผมจะคนทุ่งคุเนี่ย จะมาพระโขนง ทุ่งคุจะมาพระโขนงถามว่าเส้นทางมันทั้งมาอะไรครับสะพานแขวนวิ่งข้างล่างตัดตรงอะไรครับถนนภูมิพลมาได้หมดเลย แต่ จี พี เอส วันนี้ จี พี เอส เป็นเป็นคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเราไม่เคยรู้จักแต่เราตั้งว่าเราจะออกจากทุ่งคุไปพระโขนงสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด จี พี เอส บอกว่าไงรู้ไหม ไปทางนี้ ไอเรานะบอกว่ามันติด ติดใช่ไหมเราเคยไปติดแต่ จี พี เอส บอกวันนี้ให้ไปทางนี้เรายังไม่เคยรู้จัก จี พี เอส แต่เราเชื่อ แล้วเราก็เลี้ยวตามเขา จี พี เอส บอกเอาอีกข้างหน้าอีกกี่ร้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จี พี เอส พาไปเวลาไปถึงปุ๊บ จี พี เอส เขาคำนวณให้เราด้วยนะถ้าไปทางขวาถึงก่อนทางซ้ายประมาณสามนาที ไอเราเน่ะเคยไปทางซ้ายแต่ จี พี เอส บอกไปทางขวาถึงก่อนสามนาทีท่านเชื่อใคร เชื่อ จี พี เอส เพราะมันเร็วกว่าสามนาที อ้าว นั่นน่ะไม่รู้จักแต่ท่านยังเชื่อ เพราะมันไปถึงเป้าหมายวันนี้เรากำลังคุยเรื่องศาสนาที่บอกว่าเป้าหมายของเราก็คือเราจะไปอยู่ในวันกิยามะห์เนี่ยแบบผู้ศรัทธามีอีมาน แล้ววันนี้ท่านจะเชื่อใครล่ะแต่ไม่เชื่อกุรอาน วันนี้ท่านไม่เชื่อนบีแล้วท่านจะเชื่อใครล่ะ ดังนั้นที่บอกว่าเราจะมีอะกีดะห์ข้อ ยึดมั่นความยึดมั่นการยึดมั่นของเราถูกต้องก็คือเราต้องมีกุรอานเป็นตัวตั้ง แล้วเราก็ต้องมีอะไรครับมีหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วกุรอานอ่านให้หมดนะ ไม่ใช่เลือกอันหนึ่งที่มันตัวเราก็เอาตัวเราแล้วไปว่าคนอื่นนะ กุรอานไม่เคยสอนให้เราว่าใครอัลลอฮ์บอกอย่าบอกว่าละตุซักกูอย่าไปให้ตัสกียะห์รับรองตนเองว่าดีกว่าคนอื่นนะ เราต้องไม่บอกว่าเราดีกว่าคนอื่นแล้วเราไม่ต้องตัดสินคนอื่นว่าคนนั้นจะไปสวรรค์ไปนรกแล้วเราทำอะไรที่ต่างกันก็ไม่ต้องบอกว่าเขาผิด นี่แหละคืออีมาน ผมถึงบอกวันนี้ถ้าสมมติว่าซุนนะห์นบียกมืออย่างนี้ละหมาดถ้าเราไปเห็นคนอื่นเขายกอย่างนี้ไปบอกว่าไม่ซอท่านเอาอะไรตัดสินว่าไม่ซอ ก็เขาละหมาดแล้วถ้าสมมติเขายกอย่างนี้ผิดผมบอกผมไม่ยกเลยผมละหมาดอัลลอฮฺอักบัรไม่ยกผมละหมาดผมถามว่าซอไหมซอเอาซอแล้วคุณจะยุ่งอะไรกับผมอ่ะ ไม่ใช่เราทำแบบหนึ่งแล้วคนไม่ทำเหมือนเราแล้วเราบอกเขาผิดนะเราต้องตัดสินตัวเราเองนะ ดังนั้นนี่คือในสังคมเราวันนี้ถึงบอกว่า เราไปฟังแชคที่สอนอยู่ในมัสยิดนบีเนี่ยนะ ท่านจะใช้คำว่าซุนนะห์นบีนะมีคำว่ากะมานสมบูรณ์กับใช้ได้ สมบูรณ์ถ้าละหมาดยกมือแบบนี้คือซุนนะห์ของท่านการละหมาดสมบูรณ์สุดๆแต่ท่านละหมาดยกมือแบบนี้การละหมาดของท่านใช้ได้ เห็นไหมครับ เชคเขาใช้คำว่ากะมานกับ ยาอิส สมบูรณ์กับอะไรอาใช้ได้ซอ กับอัฟดอน กับอนุญาต ไม่มีคำว่าคนนี้ผิดคนนี้ผิดคนนี้กลุ่มนั้นคนนี้กลุ่มนี้เราใช้คำจนกระทั่งติดปากกันแล้วก็ไปตัดสินคนอื่นเนี่ยเนี่ยคืออะกีดะห์เราเราบอกเราตามกุรอานแต่ในกุรอานบอกเราต้องไม่ตัดสินคนอื่นแล้วบอกตัวเองดีกว่านะ ฉะนั้นเราต้องไม่ว่า ไม่ใช่บอกไม่ว่า แต่เราต้องไปสอนเราต้องไปบอกถ้าเขาผิด แต่เวลาเราไปสอนไม่ใช่ฟังเขามาแล้วเราไปบอกเขาผิดเราต้องดูตัวบทแล้วเมื่อดูตัวบทดูอุลามะดูซอฮาบะห์ด้วย แล้วเราจะอยู่กันแบบไม่ทะเลาะกันวันนี้เขาจึงมีการเชิญชวนว่าทำยังไงที่จะอยู่กันแบบอะไรแบบด้วยความรัก มันหมดไม่ใช่บอกหมดยุคมันไม่มียุคไหนเลยที่ของนบีของซอฮาบะห์ที่บอกว่าเราจะเอาเรื่องของศาสนามาทะเลาะกัน แต่เรื่องกิเลสเรื่องนับสูก็ว่ากันไปถ้าใครโดนชัยฏอนครอบงำก็วัลยาซุบิลละห์นะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองอะกีดะห์ของเรานั้นจะทำให้สมบูรณ์ก็คือต้องมีคำว่าอัลอิคลาสุลิลละห์ ต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องไม่มีคำว่าโอ้อวด เราไม่ต้องมีคำว่านิฟากหน้าไหว้หลังหลอก วันนี้เวลาอยู่กับคนเยอะๆไม่เคยละหมาดสุนัตเลยก็ละหมาด เวลากลับไปบ้านละหมาดคนเดียวไม่เอาแล้วสุนัตไม่เอาแล้ว เหมือนลิงหลอกเจ้าวะล่ะ เขาถึงบอกว่าถ้าเราจะรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรแล้วมันอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่เนี่ยนะถ้ามีคนหนึ่งเขาโทรมาอาจารย์พอดีคนนั้นเขาไม่สบายอาจารย์ขอตังค์หน่อย สมมตินะเราบอกว่าไม่มี ไม่ให้ แต่ถ้าสมมุติมีคนเยอะๆแล้วมีคนบอกว่าอาจารย์เอ่อมีคนไม่สบายอาจารย์ขอตังค์หน่อยได้ได้ได้ไปเลย สองพัน ต่อหน้าคนเยอะๆเราทำบุญแต่เวลาเหมือนกันแหละคนป่วยเหมือนกันอยู่คนเดียวเราบอกไม่มีเนี่ยเขาเรียกแบบเนี้ยมันจะไม่อิคลาส เหมือนกันถ้าทำไอ้อามัลอิบาดะห์ถ้าอยู่คนเยอะๆละหมาดสุนัตแล้วสุนัตอีกแต่เวลาอยู่บ้านคนเดียวสุนัตไม่เอาไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนไม่อิคลาส วัดได้ที่ตัวเราเองอ่ะ ก็เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าทำอะไรก็ตามแล้วต้องไปเล่าต้องไปบอกฉันได้ไปเรียนหนังสือฉันได้ไปตรงนั้นฉันได้ไปคุยกับคนนั้นฉันได้ไปเจอคนนั้นคนนั้น ทำอะไรแล้วบอกให้คนอื่นน่ะผมเคยเทียบให้ฟังบ่อยใช่ไหมครับว่าไก่วางไข่ฟองเดียวเอง ฟองเดียว ทั้งตัวเมียตัวผู้กระตากทั้งล้าวเลยบอกรำคาญชาวบ้านหมดเลยนะ นั่นแหละเขาเรียกมาอิคลาสทำอะไรแล้วริยะโอ้อวด แต่ท่านลองดูเต่าที่ เดินขึ้นมาตอนกลางคืนไอ้นะออกขึ้นมาจากทะเลตอนกลางคืน แล้วก็วางไข่ไข่เสร็จแล้วก็เอาทรายกบ กบเสร็จแล้วก็ไปแต่ว่ากัน ลูกจะออกไม่ออกใครจะเอาไข่ไปกินก็เรื่องของมันเนี่ยเขาเรียกว่าอิคลาส จากนั้นวันนี้ถ้าทำอะไรแล้วไม่ต้องถามบางคนถามว่าอาจารย์เคยละหมาดดูฮาไหม อัลลอฮฺอักบัร เขาเพิ่งเรียนรู้แล้วเขาได้ละหมาดดูฮาเขาถามผมว่าอาจารย์เคยละหมาดดูฮาไหมถ้าผมบอกว่าเคย ผมจะโอ้อวดปะล่ะ ถ้าถามว่าอาจารย์ละหมาดดูฮายังไงโอเคเราได้บอกแต่ไปได้ความรู้หน่อยแล้วก็เดินกลับมาอาจารย์ละหมาดดูฮามั้งเปล่า ต้องบอกคุณด้วยไงว่าละหมาดดูฮาหรือเปล่าอ่ะ อาจารย์วันๆอ่านกุรอานหรือเปล่าต้องถ่ายคลิปลงไหมว่าอ่านกุรอานอ่ะ เห็นไหม คำว่าอิคลาสไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครรู้ นั่นแหละจะทำให้อีหม่านของเรานั้นถูกแล้วก็มั่นคง ดังนั้นเตือนตัวผมและเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาว่าเมื่อเรามีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราต้องรักษาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะอีหม่านมันต้องยาซีดมันต้องเพิ่ม มันต้องมายังกุสที่ลด เคยเห็นอีหม่านเพิ่มอีหม่านลดไหมวันนี้อยากละหมาดก็ละหมาดสุนัตวันนี้ไม่อยากละหมาดก็ไม่อยากละหมาดอะไรล่ะเป็นตัวทำให้อยากละหมาด ถ้าเห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำ เราต้องทำเพราะเราเรียนเยอะกว่าคนนั้น อันนี้โอเคแต่ถ้าไปอยู่กับคนเยอะๆแล้วทำอันนี้ไม่โอเคแต่ถ้าไม่ทำเลยเพราะมันอ่อนแอเราต้องกระตุ้นอะไรด้วยกับการที่จะทำอีหม่านเพิ่มนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เข้าใจและเรียนรู้ในเรื่องหลักการของอิสลามโดยเฉพาะเรื่องอีหม่านต่ออัลลอฮฺวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์